สวัสดีครับเพื่อนๆผมก้าวครับกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมเนี่ยได้ไปอ่านข่าวเจอมานะครับก็คือข่าวหนึ่งเนี่ยเขาบอกไว้ว่าคนไทยเนี่ยไม่ถึง 40% เท่านั้นนะครับที่จะสามารถเกษียณได้ อย่างพออยู่พอกินหรือว่าเกษียณได้อย่างมีความสุขนะครับไม่ถึง 40% นะครับโดยที่นางพรอนงค์บุษราตระกูลนะครับหัวหน้าภาควิชาการธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้บอกว่าคนไทยนะครับไม่ถึง 40% เท่านั้นที่จะสามารถเกษียณตัวเองได้อย่างพออยู่พอกินนะครับไม่ถึง 40% เท่านั้นเองนะครับ โดยเมื่อพูดถึงในแง่ของความพร้อมเรื่องสุขภาพนะครับเปรียบเทียบกับการเงินแล้วเนี่ยจะพบว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคนไทยเนี่ยมีดัชนีในความพร้อมด้านสุขภาพในการเกษียณเนี่ยมากกว่าด้านการเงินด้วยซ้ำนะครับทั้งๆที่มีหลายบทความนะครับออกมาตีพิมพ์ว่าคนไทยเนี่ย มีสุขภาพที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเทียบกับเรื่องการเงินแล้วเนี่ยกลับพบว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยเราเนี่ยมีความพร้อมน้อยกว่าด้านสุขภาพด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพการออมของคนไทยนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยเก็บออมน้อยจริงๆนะครับท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่านะครับถ้าเกิดเราเนี่ยอยากที่จะเกษียณอย่างพออยู่พอกินนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยจะต้องมีคนละ3ล้านบาทนะครับและ3ล้านบาทหลังจากเกษียณเนี่ยเราจะต้องทยอยใช้เงิน3ล้านบาทเนี่ยนะครับเดือนละ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับจึงจะสามารถอยู่ได้ยันสิ้นอายุขัยหรือว่าเสียชีวิตไปนั่นเองนะครับแต่เพราะว่าค่าเฉลี่ยแล้วโดยทั่วไปเนี่ยคนเราทุกวันนี้นะครับใช้เงินนะครับหลังเกษียณเนาะใช้เงินมากกว่า 6-7,000 บาทนะครับจะใช้เงินประมาณมากกว่า 10,000 บาทเลยด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วหมายความว่าถ้าเกิดเรามี3ล้านเนี่ยแต่เราใช้ 10,000 หรือว่า10,000 กว่าบาทเนี่ยแสดงว่า3ล้านตอนเกษียณเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรับอัตราเงินเฟ้อเข้าไปเลยนะครับก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงขนาดนี้แล้วนะครับถ้าคิดในเรื่องของเงินเฟ้อเข้าไปด้วยเนี่ยจะน่าเป็นห่วงขนาดไหนนะครับท่านอาจารย์ก็เลยได้ออกมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขนะครับเกษียณอย่างที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ตัวเองมีความพร้อมก่อนนะครับเพราะว่าการที่จะมีความพร้อมในเรื่องของการเงินหลังเกษียณได้เนี่ยจะต้องมีอยู่2ส่วนด้วยกันนั่นคือภาคประชาชนหรือว่าตัวเราเองนะครับ1เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือรัฐบาลนั่นเองนะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของภาคประชาชนกันก่อนนะครับนั่นก็คือตัวเราเองนั่นแหละจะต้องมีความพร้อมในการที่จะเกษียณก่อนนั่นเองนะครับโดยที่ท่านอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยภาคประชาชนเองเนี่ยควรจะเริ่มออมนะครับมีจิตสำนึกการออมด้วยตัวเองก่อนนะครับท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดจะออมให้อย่างเกษียณพออยู่พอกินเนี่ยเราจะต้องออม 15% ขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดทำได้ 30% เนี่ยจะถือว่าเยี่ยมมากๆเลยสามารถเกษียณได้อย่างสบายเลยนะครับก็คือการเก็บออมเนี่ยจะต้อง 15-30% ของรายได้นั่นเองนะครับอาจจะถือว่าสูงไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนขั้นต่ำของเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถออมได้ต่ำกว่า 10% ของรายได้เนี่ยอันนี้จะเริ่มลำบากและอันนี้จะเริ่มไม่พอใช้หลังเกษียณแล้วนั่นเองนะครับทีนี้มามองโดยส่วนตัวของผมเองนะครับการจะพูดว่าการออม 10 20 หรือ 30% เนี่ยเท่าไหนถึงจะพอเหมาะพอควรสำหรับแต่ละคนเนี่ยผมมองว่าการพูดถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งการออมแค่ 10 หรือ 20% เนี่ยอาจจะลำบากสำหรับคนมีรายได้น้อยเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราคิดนะครับว่าเราเงินเดือน 15,000 บาทนะครับเด็กจบใหม่นี่แหละนะครับเพิ่งเริ่มทำงานเนาะเงินเดือน 15,000 บาทนะครับถ้าคุณเก็บออม 10% ก็คือ 1,500 ถูกไหมครับถ้าอยากเกษียณให้ได้อย่างพออยู่พอกินหรือว่ามีความสุขเนี่ยก็จะต้องออม 20% 20% ของ 15,000 ก็คือ 3,000 บาทนะครับเหลือเงินแค่ 12,000 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะครับจะพอไหมนะครับ 12,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดเป็นค่าหอเนี่ย 4,000 บาทค่าหอค่าที่พักใน 4,000 บาทนะครับก็จะเหลือเงินกินเงินใช้แค่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ 8,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดใช้วันละ300นะครับ300คูณ30เข้าไปเนี่ย 8,000 บาทก็ไม่พอแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความสุขในด้านอื่นๆหรือว่าการตอบสนองชีวิตในด้านอื่นๆเลยนะครับยังไม่ได้รวมถึงการที่เราจะต้องซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นมือถือหรือเปล่านะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องซื้อยากินหรือเปล่านะครับแล้วก็อยากที่จะมีความสุขส่วนตัวเล็กๆน้อยๆต่อเดือนกินบุฟเฟ่ต่อเดือนอันนี้เรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่พอแล้วนะครับสำหรับใครที่มีเงินเดือน 15,000 แล้วเก็บออม 20% เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นไปได้ยากสักนิดนึงนะครับจะต้องบริหารดีมากๆเลยนะครับถึงจะสามารถทำได้เนาะถ้าพูดถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเงินเดือน 50,000 ล่ะถูกไหมครับคุณเก็บออม 20% เนี่ยก็ 10,000 แล้วถูกไหมครับก็มากกว่าคนเงินเดือน 15,000 แล้วคุณเหลือ 40,000 ในการใช้อย่างสบายๆเลยฉะนั้นการที่จะพูดว่าออม 10% 15% 20 30% เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของทฤษฎีครับเพราะว่าในเรื่องของทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพูดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกๆคนเนี่ยละเลยการออมนะครับผมก็ยังเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องออมอยู่ดีนะครับโดยที่การออมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอมากกว่าแล้วก็เริ่มออมตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะการออม 10% เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับฉันรอเงินเดือนขึ้นก่อนฉันค่อยออมดีกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มออมทันทีแต่การออมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คิดถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ได้คิดถึงว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะครับอาจจะไม่ได้คิดว่าเป็น 10% 15% นะครับอย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นผมคิดว่าเราเริ่มออมก่อนเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ออมเท่านั้นแต่ต้องเริ่มออมนะครับอาจจะออมเดือนละ300 500 1,000ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าต้องเริ่มออมให้ได้นะครับเริ่มออมแต่ตอนนี้และการออมเนี่ยก็อยากให้ออมอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือออมทุกเดือนอาจจะออมเดือนละ500บาทนะครับแต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะครับทำให้เป็นกิจวัตรในทุกๆเดือนนะครับก็ ไม่ต้องออมเยอะแต่ออมสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างนิสัยในการออมได้ก่อนนะครับจากนั้นพอเราเริ่มออมได้แล้วเนี่ยเดือนละ500 500 500พอเราออมไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการออม500เนี่ยมันไม่ได้ลำบากเกินไปเราอาจจะเพิ่มจำนวนทีหลังก็ได้เป็น700เป็น 1,000 ต่อเดือนก็ได้นะครับและถึงวันนึงถ้าเงินเดือนเราเพิ่มขึ้นสูงมากขึ้นนะครับจาก 15,000 เป็น 20,000 เป็น 30,000 เนี่ยจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาคิดก็ได้ว่าเราจะออมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดรายได้น้อยเกินไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วบางครั้งก็อาจจะไม่สามารถทำได้ก็ลองคิดเป็นจำนวนเงินก่อนก็ได้นะครับโดยที่จำนวนเงินเนี่ยเราก็ลองเริ่มจากน้อยๆก่อนแต่ให้เน้นความสม่ำเสมอเข้าไว้อันนี้คือในแง่ของภาคประชาชนที่เราควรจะช่วยเหลือตัวเองนะครับในการออมเป็นพื้นฐานก่อนนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเรื่องของภาครัฐนะครับภาครัฐก็มีส่วนช่วยในการ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีได้นะครับในสำหรับคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆเนาะก็จะมีหลายๆส่วนที่เข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับก็คือรายได้ยังไม่มากเนี่ยก็จะไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีนะครับหรือว่าถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษีแล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะลดหย่อนต่อไปนะครับก็อาจจะใช้สิทธิ์ตรงนั้นเช่นการซื้อกองทุน RMF นะครับเพื่อลดหย่อนภาษีการซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับก็แทนที่เราจะเอาเงินไปเสียภาษีเนี่ยก็เอาเงินมาลงทุนผ่าน RMF นะครับหรือว่าเอามาซื้อประกันนะครับก็จะดีกว่าการที่จะเอาเงินตรงนี้ไปเสียภาษีนะครับในแง่ของบุคคลเนาะรัฐบาลก็จะมีส่วนช่วย ตรงนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงการที่รัฐบาลเข้ามามีส่วนสนับสนุนให้องค์กรเอกชนเนี่ยช่วยเหลือลูกจ้างนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ตอนทำงานเนาะหลังทำงานเนี่ยหลังจากทำงานไปแล้วนะครับหมดเวลางานแล้วหรือว่าตอนเกษียณแล้วเนี่ยลูกจ้างก็ต้องมีความสุขด้วยนะครับก็ให้นายจ้างเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้เช่นการมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับถ้าบริษัทไหนเนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพผมมองว่าเป็นบริษัทที่ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจะบังคับเรานะครับให้หักออมเนาะถ้าเราสมัครนะถ้าเราสมัครกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขาก็จะหักเงินเดือนเราไปออมทันทีก็เป็นการออมแบบภาคบังคับนั่นเองที่รัฐบาลเข้ามามีส่วนสนับสนุนให้แต่ละบริษัทเนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับเพราะว่านอกจากส่วนที่ทางบริษัทเนี่ยหักของเราไปออมแล้วนะครับเอาไปลงทุนด้วยแล้วเนี่ย ก็ยังมีส่วนที่นายจ้างเนี่ยเขาสมทบเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วเงินไม่ว่าจะเป็นส่วนสะสมที่หักจากเราไปหรือว่าเป็นเงินสมทบที่ทางนายจ้างให้กับเรามาเนี่ยนะครับสองส่วนนี้ก็จะนำไปลงทุนให้งอกเงยนะครับแล้วก็เราจะสามารถเอาออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราเกษียณเท่านั้นนะครับถึงจะไม่เสียภาษีนะครับแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็มีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของภาษีด้วยนะครับก็เป็นการออมระยะยาวลงทุนระยะยาวแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของภาษีด้วยอันนี้เป็นสวัสดิการที่ดีมากๆซึ่งถ้าเกิดบริษัทไหนเนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทที่ มีสวัสดิการที่ดีพอสมควรเลยนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของตรงนี้นะครับเป็นการยกตัวอย่างเนาะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมมองว่าปัจจัยที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเป็นเพียงปัจจัยภายนอกนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปรอให้รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายต่างๆมาช่วยเหลือเราเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลานะครับหรือว่าอาจจะต้อง มีการเข้าไปเรียกร้องหรือเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะครับถึงจะเข้าถึงสิทธิ์ตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาคของประชาชนเองเนี่ยเราควรจะช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะเริ่มออมทันทีอันนี้เราสามารถทำได้ทันทีเป็นปัจจัยภายในนะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทันทีและทำได้เดี๋ยวนี้นะครับใครที่มีงานประจำเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับพ่อค้าแม่ขายอันนี้นะครับถ้าตัวเองมีงานอยู่แล้วเนี่ยก็ มีรายได้เข้ามาอยู่แล้วก็ออมทันทีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้ทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเป็นปัจจัยภายในที่เราสามารถทำได้ทันทีนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่รัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือมีนโยบายต่างๆอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเสริมเรานั่นเองแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมมองว่าเราต้องเริ่มต้นจากตัวเองดีที่สุดนะครับต่อไปท่านอาจารย์นะครับก็ได้พูดถึงในเรื่องของอาชีพอิสระด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับท่านอาจารย์บอกว่าควรจะเริ่มเก็บออมทันทีนะครับและการออมเนี่ยก็จะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ได้รายได้มาไม่แน่นอนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เริ่มออมนะครับให้คุณเริ่มออมทันทีอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่การออมเนี่ยแล้วจะต่อยอดลงทุนก็จะต้องระวังกว่าคนที่มีงานประจำนะครับเพราะว่ารายได้ของเราเนี่ยเข้ามาไม่แน่นอนฉะนั้นเราก็ต้องมีเงินสดไว้ส่วนหนึ่งเพื่อหมุนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับฉะนั้นในแง่ของการออมหรือการลงทุนเองก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีขึ้นกว่าคนที่มีงานประจำนิดนึงนะครับนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราลงทุนเนี่ยเราอาจจะลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยในปริมาณที่น้อยหน่อยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการที่จะออมหรือจะลงทุนนะครับควรจะเอาเงินไปไว้ในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับหรือว่าความเสี่ยงที่ไม่ค่อยสูงมากหรือว่าปานกลางนะครับให้เป็นส่วนใหญ่เนาะและถ้าเกิดทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสามารถที่จะหมุนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยเราค่อยย้ายทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับไปยังทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงที่หลังก็สามารถที่จะทำได้นะครับและในเรื่องของความสม่ำเสมอท่านอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเก็บออมอย่างสม่ำเสมอนะครับอาจจะในทุกๆเดือนแต่จำนวนที่ไม่มากอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับท่านอาจารย์เนี่ยไม่แนะนำว่าให้เก็บเงินก้อนใหญ่ปึ้งในปีเดียวนะครับสะสมเงินก้อนใหญ่เพื่อออมในปีเดียวนะครับปึ๊บแล้วก็เว้นไป3ปีแล้วค่อยสะสมเงินเพื่อมาออมใหม่อันนี้ท่านอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถึงแม้จำนวนเงินจะสูงมากก็จริงนะครับในการออมแต่ละครั้งแต่การที่เราขาดการออมไปหลายๆปีเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดความสม่ำเสมอนะครับและมันอาจทำให้เราเนี่ยไม่มีจิตสำนึกในเรื่องของการออมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอด้วยนะครับอย่าเพิ่งมองถึงในเรื่องของจำนวนเงินเพียงอย่างเดียวเพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยบางครั้งนะครับได้เงินมา เป็นก้อนนะครับก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเราเก็บออมทีเดียวก้อนเดียวแล้วเว้นระยะไปเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ใส่ใจในการออมไม่มีความสม่ำเสมอจนในที่สุดเราก็ลืมเรื่องการออมไปนะครับแล้วก็เราก็หยุดที่จะเก็บออมก็ทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตอนเกษียณนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆของฟรีแลนซ์เนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้ความพยายามเข้าถึงนิดนึงนะครับอย่างเช่นการที่จะสมัครเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับเพราะว่าในเรื่องของเวลาเจ็บป่วยเนี่ยฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสิทธิประโยชน์ทางด้านนี้เท่าไหร่นะครับก็จะต้องคิดดูว่าเราเนี่ยจะเข้าสู่ระบบประกันสังคมดีไหมนะครับมันก็จะมีวิธีการที่ฟรีแลนซ์จะเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้อยู่นะครับก็ต้องไปขวนขวายหาวิธีเพิ่มเติมมากกว่าคนที่มีงานประจำสักนิดนึงนะครับก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจะคุ้มไหมในการที่จะเข้าสู่ระบบประกันสังคมที่จะสามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเล็กๆน้อยๆได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่มีรายได้สูงเนี่ยก็อาจจะเลือกในเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพการซื้อประกันชีวิตต่างหากด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะมี คุณภาพในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นก็ต้องไปคำนวณดูเองนะครับว่าไหนจะคุ้มเนาะการเข้าสู่ระบบประกันสังคมหรือว่าการซื้อประกันด้วยตัวเองนะครับอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะต้องขวนขวายแล้วก็ศึกษาในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นจากคนที่มีงานประจำนั่นเองอาจารย์ก็ได้กล่าวไว้นะครับแต่เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะละเลยเนาะควรจะตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสวัสดิการใดบ้างนะครับหรือว่ามีสวัสดิการใดบ้างที่เราจะรองรับตัวเองได้ในการซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับและถ้าเราย้อนกลับมาในเรื่องของตัวเลขที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่ถึง 40% จะสามารถเกษียณได้อย่างพึ่งพาตัวเองได้นะครับหรือว่าเกษียณได้อย่างมีความสุขเกษียณได้อย่างสบายนะครับไม่ถึง 40% เท่านั้นนะครับอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดคนที่ออมน้อยกว่า 10% นะครับจะไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในยามเกษียณนะครับจะต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกอื่นๆซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับตัวอย่างเช่นการถูกหวยรางวัลที่1นะครับหรือว่าการได้รับมรดกหรือการพึ่งพาลูกหลานนั่นเองนะครับจะต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกเหล่านี้จึงจะสามารถอยู่ได้นะครับก็เลยไม่แปลกนะครับที่คนไทยเนี่ยชอบที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อหวังจะถูกรางวัลที่1นะครับจริงๆการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเพื่อหวังถูกรางวัลที่1เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าเรื่องแปลกอะไรนะครับสำหรับผมเนาะเพราะว่าบางงวดเดี๋ยวผมก็มีการซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับแต่ผมจะซื้อไม่เยอะนะครับอาจจะนานๆซื้อทีนะครับแล้วซื้อทีก็ซื้อแค่1ใบหรือ2ใบเท่านั้นเองนะครับเป็นการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการใช้ชีวิตนะครับจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ได้หวังจะถูกรางวัลที่1อะไรขนาดนั้นเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็มีการเก็บออมเป็นประจำในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะไม่ถูกรางวัลก็ไม่ได้เดือดร้อนทางด้านการเงินอะไรนะครับเพราะว่า โดยตัวเราเองเนี่ยเราพึ่งพาตัวเองก่อนเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่เกิดหวังพึ่งพาดวงพึ่งพาโชคมากเกินไปนะครับซื้อหวยเนี่ยลอตเตอรี่ งวดหนึ่งเนี่ย30 ใบอย่างเงี้ยผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับหรือว่าซื้อหวยใต้ดินด้วยนะครับงวดหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นบาทนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินจำนวนเหล่านี้ถ้าเรานำมาเก็บออมเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเกษียณได้อย่างมีความสุขเกษียณได้อย่างสบายอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาดวงพึ่งพาโชคในการที่จะถูกรางวัลที่1เพราะว่าคนบางคนเนี่ยซื้อหวยตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ๆเลยนะครับจนถึงตอนเกษียณเนี่ยก็ยังไม่เคยถูกรางวัลที่1เลยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามันถูกยากนั่นเองมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับฉะนั้นเนี่ยซื้อได้นะครับแต่ซื้อพอเหมาะพอควรแค่นั้นเนาะพอได้เสี่ยงโชคนะครับเล็กๆน้อยๆในทุกๆเดือนเดือนละใบ2ใบก็พอนะครับถ้าจะซื้อเดือนละหมื่นหรือว่าหลายหมื่นอย่างเงี้ยผมก็มองว่าเป็นการใช้จ่ายที่ ไม่ค่อยจะรู้จักคุณค่าของเงินสักเท่าไหร่นะครับเอาเงินตรงนั้นมาออมดีกว่านะครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะอันนี้ผมก็แค่แสดงความคิดเห็นในแง่ของผมเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้จะไปก้าวก่ายอะไรสำหรับคนที่เชื่อในเรื่องดวงและจะซื้อลอตเตอรี่ในหลายๆหมื่นนะครับก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไปนะครับแต่ก็แค่อยากให้คิดดูว่ามันคุ้มไหมกับเงินที่เราเสียไปในแต่ละงวดนั่นเองนะครับสองก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องหวังพึ่งพาที่จะได้มรดกนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ได้เกิดมาครอบครัวที่มีเงินถุงเงินถังหรือว่าครอบครัวไม่ได้รวยมาตั้งแต่ต้นตระกูลเนี่ย การที่จะได้รับมรดกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องตัดออกไปเป็นปัจจัยภายนอกที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เกิดปัจจัยเหล่านี้ขึ้นมาเลยนะครับต่อตัวเราเองเนาะเพราะว่าไม่ได้มีมรดกจากไหนให้ตกทอดสู่เราอยู่แล้วนะครับ3ก็คือว่าในเรื่องของการพึ่งพาลูกหลานนะครับเป็นปัจจัยภายนอกอีกอย่างที่เราเนี่ย แทบที่จะควบคุมไม่ได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับตอนเกษียณเนี่ยเป็นโสดก็ไม่มีลูกมีหลานอยู่แล้วหรือบางคนเนี่ยตอนเกษียณไปเนี่ยมีลูกมีหลานก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าพอลูกหลานเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ส่งเสียเงินมาเลี้ยงดูอะไรนะครับซึ่งอาจจะมีหลายปัจจัยเนาะลูกหลานอาจจะต้องไปพึ่งพาตัวเองก่อนนะครับอาจจะเอาตัวเองยังแทบจะไม่รอดเลยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งเงินกลับมาช่วยเหลือพ่อแม่หรือว่ากลับมาช่วยเหลือเราตอนแก่ตอนเฒ่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับในเรื่องของลูกหลานเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องเติบโตไปมีชีวิตของเขานะครับจะให้เขาเนี่ยมาคอยเลี้ยงดูเราแบบ support 100% เลยเนี่ยก็เป็นไปได้ ยากนะครับในบางกรณีในบางครอบครัวเนาะอันนี้ก็จะต้องดูเป็นปัจจัยแต่ของแต่ละบุคคลไปนะครับแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยจะมีอัตราการที่จะต้องพึ่งพาลูกหลานเนี่ยสูงมากกว่าคนในฝั่งยุโรปเองนะครับหรือว่าฝรั่งเองนั่นแหละนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยในเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยจะค่อนข้าง มีความเกี่ยวพันกันเหนียวแน่นแน่นแฟ้นพอสมควรนะครับจะมีในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีหรือว่าการจะต้องพึ่งพาคนในครอบครัวเนี่ย โดยเหนียวแน่นกว่าคนในฝั่งยุโรปหรือว่าฝรั่งเองนะครับเพราะว่าต่างชาติเองเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการที่จะพึ่งพาตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าบางทีพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกจนถึงระดับหนึ่งเขาก็เลิกที่จะส่งเสียแล้วให้ลูกไปดูแลตัวเองนะครับอาจจะเลี้ยงถึงอายุ18นะครับเด็กอายุ18เนี่ยอาจจะต้องย้ายออกจากครอบครัวเดิมแล้วนะครับคนที่อายุ18แล้วนะครับแต่ว่าไม่ย้ายออกไปอยู่ด้วยตัวเองนะครับยังอยู่กับพ่อแม่อยู่นะครับคือต่างประเทศเขาจะมองว่าเป็นเด็กที่ไม่เอาไหนนะครับไม่รู้จักดูแลตัวเองนะครับเขาจะมีมุมมองแบบนี้เนาะฉะนั้นพออายุถึงระดับหนึ่งอาจจะ18ปีหรือ20ปีอย่างเงี้ยนะครับเขาจะย้ายออกจากครอบครัวเดิมแล้วก็ไปอยู่หอพักนะครับที่มหาวิทยาลัยหรือว่าอาจจะไปเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าหอพักอยู่ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเรียนมหาลัยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะต้องส่งตัวเองเรียนโดยการทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยแล้วก็เรียนมหาลัยไปด้วยนั่นเองนะครับเขาอาจจะส่งเสียถึงแค่ การศึกษาภาคบังคับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยเปรียบเทียบได้เนี่ยก็อาจจะส่งเสียถึงแค่ม.6 นะครับพอหลังจากม.6 ไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องย้ายออกจากบ้านเพื่อไปอยู่ด้วยตัวเอง ถ้าคุณอยากเรียนต่อเนี่ยคุณก็จะต้อง หาเงินเรียนด้วยตัวเองนะครับหรือว่าถ้าคุณจะไปทำงานเพื่อเลี้ยงดูตัวเองอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของคุณไปนะครับก็คือจะไม่ค่อยได้ส่งเงินกลับมาที่บ้านสักเท่าไหร่นะครับนานๆทีจะกลับมาเยี่ยมบ้านบ้างนะครับปีละครั้ง2ครั้งนะครับทางฝั่งยุโรปเขาจะมีวัฒนธรรมของครอบครัวประมาณนี้นะครับมีวัฒนธรรมการพึ่งพาตัวเองสูงกว่าคนไทยฉะนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ที่คนไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็หวังที่จะพึ่งพาลูกหลานเนี่ยในระดับที่สูงกว่าคนฝั่งยุโรปนะครับในเรื่องของ การพึ่งพาครอบครัวในฝั่งเอเชียเนี่ยจะค่อนข้างเหนียวแน่นมากกว่านะครับแต่ว่าผมอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ย คิดว่าการพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้สถาบันครอบครัวจะเป็นสิ่งที่สำคัญก็จริงนะครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยเราก็อยากให้ลูกเนี่ยเติบโตได้ด้วยตัวเองเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราที่เป็นคนแก่เนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้นะครับลูกหลานก็จะสามารถที่จะไปเติบโตในรูปแบบของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับลูกหลานของเราเนี่ยก็จะเลี้ยงลูกของเขาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ละคนก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในแต่ละรุ่นแต่ละเจเนอเรชันนะครับสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ลูกของเราเนี่ยก็จะถ่ายทอดความมั่งคั่งส่วนใหญ่ตกทอดลงไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องส่งกลับขึ้นมานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากแค่ไหนนั่นเองนะครับสิ่งสุดท้ายที่จะนำมาคุยกันนะครับท่านอาจารย์บอกไว้ว่าบางคนเนี่ยมองว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับหรือว่าเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเงินยังไม่พอใช้เลยนะครับแล้วจะออมได้อย่างไรนะครับอาจารย์ก็กล่าวไว้แบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของโควิด -19 หรือว่าเรื่องของโรคระบาดเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะครับท่านอาจารย์บอกว่าโรคเก่าไปโรคใหม่มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับและสิ่งต่างๆวิกฤตต่างๆจะเข้ามาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของสงครามนะครับต่อไปมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆสลับกันไปนะครับแล้วแต่วิกฤตไหนจะเกิดขึ้นนะครับและมันจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นฉะนั้นถ้าเรามัวแต่อ้างว่ามีเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมาเป็นอุปสรรคในการออมของเราเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้ออมสักทีนะครับมันทำให้เราเนี่ยมีข้ออ้างในการออมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ยเราควรจะบริหารจัดการความเสี่ยงบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลเนี่ยให้ดีให้เราสามารถออมได้อย่างสม่ำเสมอออมได้ตลอดเวลาแม้จะมีวิกฤตเศรษฐกิจแม้จะมีวิกฤตในเรื่องของโรคระบาดเราก็ยิ่งควรที่จะออมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ในช่วงวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยมันยิ่งทำให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราเนี่ยไม่ได้ออมมาก่อนหน้านี้เลยเนี่ยพอเกิดวิกฤตขึ้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความยากลำบากมากขึ้นฉะนั้นถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราออมมา ในระดับหนึ่งนะครับพอเกิดวิกฤตเนี่ยเราก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่งเรามีเงินหมุนเวียนในชีวิตประจำวันได้เนี่ยการที่มีวิกฤตมาเนี่ยมันก็ไม่ได้กระทบต่อเรามากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงวิกฤตเนี่ยยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เราต้องออมนะครับเพราะเราเนี่ยเห็นมาแล้วว่าพอเกิดวิกฤตเนี่ยเราลำบากแค่ไหนนะครับแต่คำว่าออมเนี่ยอาจจะออมน้อยลงหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดหยุดออมไปเลยอันนี้น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตผมก็สนับสนุนให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับเริ่มออมแต่วันนี้เลยนะครับถ้ามีวิกฤตก็ออมน้อยหน่อยนะครับพอการเงินเริ่มคล่องตัวมากขึ้นวิกฤตผ่านไปเราก็ค่อยๆออมเพิ่มมากขึ้นแต่อย่าหยุดออมแล้วก็นำเงินออมนั้นไปต่อยอดลงทุนอย่าหยุดลงทุนนะครับให้ออมสม่ำเสมอลงทุนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับและช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่สนับสนุนทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้จักออมรู้จักลงทุนอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพเนาะเพื่อที่จะมีชีวิตการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นในด้านการเงินนะครับและในที่สุดท้ายที่สุดบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราก็สามารถที่จะเกษียณสุขเกษียณได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินที่เรานำมาคุยกันวันนี้นะครับอาจจะคุยกันยาวสักนิดนึงแต่หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรานำมาคุยกันวันนี้แน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีประเด็นทางการเงินเนี่ยมาคุยกันอยู่เรื่อยๆนะเพื่อที่เราจะได้มีความรู้ทางการเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องการเงินการออมการลงทุนมากยิ่งขึ้นและก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เหรียญบาทในสนามเด็กเล่นก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้นำหัวข้อที่เป็นประโยชน์เนี่ยนำมาคุยกันในวันนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับรับรองว่ามีสาระดีๆเกี่ยวกับการเงินมาฝากกันอีกแน่นอนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ